มองดูผู้หญิงคนหนึ่งสนทนา อยู่กับคนที่รักและเธอ
ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 16 เดือนกันยายน พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในมาระโกบทที่ 8 ข้อที่ 36 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เพราะถ้าผู้ใดจะได้สิ่งของสิ้นทั้งโลก แต่ต้องเสียชีวิตของตน ผู้นั้นจะได้ประโยชน์อะไร และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สดุดีบทที่ 139 ข้อที่ 13 ถึง 16 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เพราะพระองค์ทรงปั้นส่วนภายในของข้าพระองค์ พระองค์ทรงทอข้าพระองค์เข้าด้วยกัน ในครรภ์มารดาของข้าพระองค์ ข้าพระองค์โมทนาพระคุณ พระองค์ เพราะพระองค์ทรงกระทำให้ข้าพระองค์แปลกประหลาดอย่างน่ากลัว พระราชกิจของพระองค์อัศจรรย์ พระองค์ทรงทราบข้าพระองค์ดี เมื่อข้าพระองค์ถูกสร้างอยู่ในที่ลับลี้ประดิษฐ์ขึ้นมาณภายในที่ลึกแห่งโลก โครงร่างของข้าพระองค์ไม่ปิดบังไว้จากพระองค์ พระเนตรของพระองค์ทรงเป็นส่วนประกอบของข้าพระองค์ วันทั้งหลายทุกๆวันที่กำหนดให้ข้าพระองค์นั้น ก็ทรงจารึกไว้ในพระดำรัสของพระองค์ เมื่อครั้งยังไม่เกิดวันนั้นเลย และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน 2 โครินธ์บทที่ 3 ข้อที่ 17-18 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ และพระวิญญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ที่ไหน เสรีภาพก็อยู่ที่นั่น แต่เราทั้งหลายไม่มีผ้าคลุมหน้าแล้ว จึงแลดูพระสิริขององค์พระผู้เป็นเจ้า และตัวเราก็เปลี่ยนไปเหมือนพระฉายขององค์พระผู้เป็นเจ้า คือมีศักดิ์ศรีเป็นลำดับขึ้นไป เช่นอย่างศักดิ์ศรีที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งเป็นพระวิญญาณ อาเมน และถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เราได้สร้างให้เจ้ามีชีวิตเป็นหนึ่งเดียวกับเรา การมีชีวิตที่เป็นหนึ่งเดียวกับเรานี้ไม่ได้ทำให้เจ้า สูญเสียความเป็นตัวตนของเจ้า แต่แท้จริงแล้วกลับเป็นสิ่งที่ทำให้เจ้าเป็นตัวของตัวเองได้มากยิ่งขึ้น เมื่อเจ้าพยายามใช้ชีวิตด้วยกำลังของเจ้าเอง เจ้าก็จะพบแต่ความว่างเปล่าและความขุ่นข้อง ลูกเอ๋ย เจ้าอาจได้สิ่งของทั้งสิ้นในโลกนี้ แต่อาจสูญเสียสิ่งที่มีค่าที่แท้จริงไป จงแสวงหาชีวิตที่ได้รับการเติมเต็มด้วยการมีชีวิตใกล้ชิดกับเรา ลูกเอ๋ย จงยอมต่อน้ำพระทัยและแผนการของเรา แม้เราจะนำเจ้าไปตามทางที่เจ้าไม่คุ้นเคย แต่จงเชื่อมั่นเถิดว่า เรารู้ดีถึงสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ หากเจ้าติดตามเราอย่างสุดหัวใจ เจ้าจะค้นพบมุมมองใหม่ๆ ที่เจ้าไม่เคยเห็นมาก่อน ลูกที่รักเอ๋ย เรารู้จักเจ้าเป็นอย่างดียิ่งกว่าที่เจ้าจะรู้จักตัวเอง เจ้าจะได้รับการเติมเต็มอย่างสมบูรณ์เมื่อเจ้าเข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกันกับเรา ในความใกล้ชิดกับเรา เจ้าจะได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ ให้เป็นคนที่เราได้สร้างให้เจ้าเป็น อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
ความหมายไม่ต้องการอะไรอีก จะไม่มีวันกระหายในจิตใจ และจากนี้ไป เธอจะเริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริง มองดูตัวฉันฉันเองก็อยากมีใครคนนั้นเหมือนเธอสักคน สักคนที่พร้อมจะเข้าใจจิตใจ เมื่อเธอบอกฉันให้รู้บางอย่าง ใครคือคนที่รักที่เธอได้วางหัวใจ เอาไว้ กับเขา เมื่อเธอตอบฉันให้ฉันเข้าใจ